เราไม่ต้องอ่าน ขอให้ผู้ใหญ่บ้านคืนนี้ได้สัก 5,000 บาทหรือ 5,000 พี่ครับ มีอะไร ทำยังไงให้ไปเต็มหน้าจอช่วยแจ้งผมมาด้วยนะครับ ผมจะอ่าน ย้อนหลัง ตอนลงไลฟ์ ตอนนี้ฝึกในห้องก่อนครับ หลังจาก ถ่ายได้เก่งจะลงไปถ่ายข้างล่างข้างนอก ตามทุ่งนาตามภูเขา ผมอยู่ภูเก็ตครับตอนนี้ผมมา อ่านศพพี่สาวแฟน เดี๋ยวคืนนี้ก็มีหมอลำซิ่งครับ บ้านงานศพ อ่านข่าวดำครับผม ทำยังไงก็ใจต้องสู้ นี่แหละครับดูเลยถ่ายในห้องจริงๆ ผมอยู่ในห้อง ฝึกถ่ายครั้งแรก มีอะไรจะสอนบอกมาทาง ข้อความเซตด้วยนะครับ พวกเรา แฟนหมอลำเพชรลำเพลิน พวกเราในกลุ่มพลังบวกช่วยๆกันนะครับ มีอะไรแนะนำด้วยนะครับผมกำลังฝึกใหม่จริงๆครับผมอายุมากแล้วฝึกใหม่ ฝึกอยู่ในห้องครับ เครื่องนี้ไลฟ์สดเขาดูอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้ไลฟ์สดเขาดูอีกเครื่องหนึ่ง จ่ายจากโน้ตบุ๊ก ไลฟ์สด ที่โน้ตบุ๊ก แล้วก็มาดู ของเองอีกเครื่องหนึ่ง จ่ายจากโน้ตบุ๊ก ไลฟ์สด ที่โน้ตบุ๊ก ปาดเอ็ดดี้ปีจอปาก เป็นตลอเนาะ นี่ครับสุดยอดของเรา เป็ดน้อยกาบคาบ คำลาเพชรลำเพลิน หรือคำลาแดนละครเพชรลำเพลิน หรือคำลาลำละครลำละครครับ ป้าเอ็ดดี้ มีอะไรแนะนำมาด้วยนะครับผมจะอ่าน ตอนที่ลงไลฟ์แล้ว
นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องทำงาน
ผมจบแค่ป.4 เองครับแต่ก็อยากเป็นยูทูบเบอร์
ที่จะในของนอกประมาณของบนก็เขาจะช่วยเหลือเธอดังนั้นก็จะเธอติดของบนไปอีกครั้งภายใต้การเปลี่ยนแปลง
เอาแค่นี้ก่อนนะครับไลฟ์แรกของผม นี่ไลฟ์แรกจริงๆเลยครับไลฟ์แรกจริงๆเลย เอาแค่นี้ก่อนนะครับไลฟ์แรกของผม นี่ไลฟ์แรกจริงๆครับไลฟ์แรกจริงๆเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนครับผม เอาเขาไปผิดตรงไหนทีนี้